เห็นไหม ลูกฉันไม่ผิดหรอกลูกชาวบ้านนะผิดส่วนมากจะไปจะเข้าข้างลูกเจ้าของ เห็นไหมคนทุกวันนี้ ก็เลยลากแม่ลากพ่อไป ตัวเองขึ้นโรงพักยังไม่พอนะต้องเอาพ่อเอาแม่ไปประกันตัวลากขึ้นลากพ่อลากแม่ไปพ่อแม่อยากไปไม่โรงพัก ไม่อยากไปไม่มีใครอยากไปหรอก แต่จำเป็นต้องไปเพราะความห่วงใย ของพ่อของแม่รักลูกของตัวเอง ถึงลูกจะเป็นยังไงลูกจะผิดลูกจะถูกลูกจะดีลูกจะชั่วก็ยังเป็นเลือดของเจ้าของอยู่ ก็ต้องลากไป ลูกประเภทนี้ดีไหม ลากพ่อลากแม่ไม่ดี ลูกต่อมา ลูกลอก ลอกอะไร ลอกคราบพ่อลอกคราบแม่ เมื่อข่าวเร็วๆนี้ แม่ถูกหวย ตั้งมีเงินเป็น18 ล้าน ไปฝากไว้ธนาคาร ลูกสาว คนสวย ไปทำอะไรกับธนาคารเขาเรียกว่าแอปเหรอแอปธนาคาร แอปธนาคารแล้วก็เป็นชื่อเจ้า สามารถที่จะรู้รหัสได้ ก็ไปเกิดกดเงินคุณแม่ออกคุณแม่ออกกดเงินไปกดเงินไปเงินตั้ง18 ล้าน วันดีคืนดีแม่ไปถามธนาคาร เช็คให้หน่อยเงินมีเท่าไหร่แล้วดอกเบี้ยได้เท่าไหร่แล้ว เจ้าหน้าที่ธนาคารบอก คุณยาย เงินคุณยายเหลือ 5,000 นะอ้าว 5,000 ได้ยังไง ฉันไม่ได้ใช้เลย มีรหัสที่มีคนเบิกไปนั่นเห็นไหมลูกสาว คนสวยทำรหัสมีรหัส แล้วก็เอาตังแม่ไปโดยที่ไม่บอกแม่นั่นเขาเรียกว่าลูกลอกคราบพ่อลอกคราบแม่อันนี้ก็ไม่ดี ส่วนลูกเลิศคือลูกประเสริฐลูกพาพ่อพาแม่จากที่ไม่เคยนับถือพระพุทธศาสนา จากที่ไม่เคยเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมจำศีลให้เป็นผู้นับถือพระพุทธศาสนา จากที่ไม่เคยใส่บาตรทำบุญสุนทรทานให้เป็นผู้ใส่บาตรทำบุญสุนทรทาน จากเป็นผู้ที่มิจฉาทิฏฐิ ให้เป็นผู้ มาสู่สัมมาทิฏฐิ นำพ่อนำแม่ไปสู่บุญกุศล จากพ่อแม่ที่เคยมีความคิดมีความเชื่อว่าบุญไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีโลกนี้ก็ไม่มีโลกหน้าก็ไม่มี ลูกเลิศลูกประเสริฐจะแนะนำพ่อแนะนำแม่ว่า โลกนี้ก็มีนะแม่นะ โลกหน้าโลกข้างหน้าก็มีนะพ่อนะ บุญก็มีนะบาปก็มีนะนรกก็มีนะสวรรค์ก็มีนะทำดีได้ดีนะ ทำไม่ดีได้ไม่ดีนะนี่คือลูกเลิศลูกประเสริฐแนะนำพ่ออย่างนี้ เห็นไหม ลูก พระพุทธเจ้าแบ่งออกเป็นสามคือหนึ่ง อภิชาตบุตร นี่ อภิชาตบุตรลูกที่เหนือกว่าพ่อเหนือกว่าแม่ ดีกว่าพ่อดีกว่าแม่คือผู้ที่มีศีลมากกว่าพ่อมากกว่าแม่ สอง อนุชาตบุตรคือลูกที่เสมอกับพ่อกับแม่เท่ากัน อันที่หนึ่งดีกว่าอันที่สองเสมอกับพ่อกับแม่ เรียกว่าอนุชาตบุตร มีศีลเสมอกับพ่อกับแม่ ส่วนลูก แบบสุดท้ายคืออวชาตบุตรลูกที่แย่กว่าพ่อแย่กว่าแม่ ทำตัวเกเรเป็นอันธพาลผิดบ้านพาลเมืองทำตัวแย่กว่าพ่อแย่กว่าแม่ลง นั่นลูกประเภทที่หนึ่งนี้ดีรักษาดำรงวงตระกูลไว้ได้ ประเภทที่สองก็รักษาดำรงวงตระกูลไว้ได้ แต่ประเภทที่สามไม่สามารถที่จะรักษา ดำรงวงตระกูลได้ เพราะ มีศีล ประพฤติตัวแย่กว่าพ่อแย่กว่าแม่ แม่คือผู้ให้กำเนิด แม่คือผู้ให้น้ำนม แม่คือผู้ให้ การอบรมแก่ลูก สิ่งแรกที่เราลืมตามาเห็นก็คือเห็นหน้าแม่ คำแรกที่เราพูดคือคำว่า แม่ นั่นแหละแม่จึงเป็นผู้สอนแม่จึงเป็นคุณครูคนแรกของลูก แม่จึงเป็นผู้สอนลูกว่าลูกเอ๋ยหัดท่ากราบนะ หัดท่าไหว้นะนี่ไหว้พระนะพระเดินผ่านมานี่ไหว้แม่นะนี่ไหว้ญาตินะนี่ไหว้พ่อนะนี่ไหว้ลุงไหว้อานะ แม่เป็นคนบอกแม้แต่เราไม่ทำแม่ก็จับมือให้ทำนั่นแหละคือคำสอนคำแรก ที่เราได้ฟังได้ยิน แล้วแต่คำพูดของเราที่ออกจากปากคำแรกคือคำว่าแม่ เรียกแม่ก่อนเลย นั่นแหละแม่จึงเป็นครูคนแรก แม่เป็นผู้ สร้างลูก ให้เกิดมา เกิดเองได้ไหม ไม่ได้ <laughs> ต้องมีพ่อมีแม่อย่าคิดว่าเกิดเองได้พระพุทธเจ้าของเราท่านประเสริฐท่านบอกว่าสัมภวธาตุของพ่อของแม่รวมกันจึงเป็นตัวกุมาร กุมารอยู่ในนี้ ถ้าเราทำดีพ่อแม่อยู่ในตัวเราได้ดีไหมดี เพราะว่าพ่อกับแม่บวกกันนะน้ำโมดินเห็นไหม ธาตุน้ำธาตุดินบวกกันเป็นตัวเรา ถ้าเราทำไม่ดี พ่อแม่อยู่ในตัวเราดีไหม ไม่ดี ถ้าเราทำดี พ่อแม่อยู่ในตัวลูกนี่แหละ ตัวเจ้านาคนี่แหละ ก็จะคอยดีอกดีใจไปด้วย เราเข้าวัดสวดมนต์ ได้กราบพระ ได้สวดมนต์ พ่อแม่อยู่ในตัวเราก็ได้ทำดีไปด้วย หรือพ่อแม่อยู่ที่บ้านก็คอยปลื้ม